Quanh nội quanh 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 nội Thôi quanh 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 cao quanh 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 cao quanh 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 này quanh ừ. cái quanh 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 cao quanh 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 sen กืบ่มีโมมาแอปเปิลไม่เปาท่การงเด็ดแล้วกามเป็การกัด retail เขาเขามาตลาดพี่น้องมาเกี่ยงนี่กินแบเลยพ่ะจาชีจรมากชมอูใช่คือบ่มีะมบ่มีปะ กลํปีนีม่มกเด่นเด่นเตะอะไรหาดอนสี่ดอนหกสิบเก้าว่ามีมังโมได้ปะสาว่ามีเว้ยอ้าอยากกินมังโมเว่ามีมังโมตายก bạn cho rồi mình cho hút rồi không có trả lại được vô mấy Hàn Mexico có nghe sậm đây là bóng ngô nè cứ bôi hết mi ngô à nhà để mua bóng ngô วไข่ครดึบวังไข่ก่อนไต้เท่าไรใครสองดอนสองสดอนเกาเก้าอันนี้ได้สองดอนเก้าอันนี้วุ้นไรตีสดนตัวนี้สามดอนไข่แดงว่ตัวนี้ค่ะไข่บิ่งดูฮะไข่แดงไข่แดงสองดอนเก้าที่ไข่แดงมันออกที่เกิดอรเียว สี่ดอนสี่ดอนก็เกาห้าดอนสี่ดอนห้าดอนนี่มันแกวมันก่าวมันพลังมันพลังมันพลังเอาพวยบักตัวนน่อยพอเด้วเนาะไป